สวัสดีตอนนี้เราถึงอินชอนแล้ว
แต่ว่า
ให้
เมื่อกี้เกิดเรื่องด้วยจริงๆเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยกำลังจะเดินผ่านแล้วเป็ดอ้าวมีป้ายชื่อบอลรัตนึกว่ามีคนต้อนรับ
แต่ว่าอะไรคะ
ใช่ไหม ไม่ใช่ โดนเรียกให้เอาพาสปอร์ตไปก็ถามพยายามถามเขาเนาะ
เฮ้ยขยับ ขนาดเจ้าหน้าที่สนามบินก็ยังพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น
แล้วเขาก็เหมือนว่าอธิบาย
อนาคตรุ่งเรืองแน่นอน อนาคตพวกเราดับวูบนะ
ไปแป๊บอธิบายว่า your name same same same
เซมเซม
แล้วก็ what เสร็จแล้วก็ทำหน้าแบบ เหนื่อยใจตัวเองทำไมกูอธิบายไม่ได้ โอเคจบ
แล้วพูดเป็นภาษาเกาหลีด้วย
เขาพูดว่าโอ๊ยไม่รู้ทำไง
แกลอง
หลังจากเสร็จภารกิจเพื่อชาติแล้วเนี่ย
อะไรเหรอภารกิจเพื่อชาติ
เราก็กำลังจะไปที่ baggage claim เราต้องขึ้นรถไฟไปนะคะ
ไม่มีแต่น้อยมาก เหมือนเป็นรถที่แบบว่าจากไอ้นั่นอะจากเครื่องไปลงนั่น
จริงๆ ตอนนี้อาจจะบรรยากาศเหมือนเมืองไทยนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวต้องออกไปก่อน เราจะได้รู้สึกถึงความเป็นเกาหลี
อย่าปลอบใจตัวเองขอร้อง
ก็แหมเครื่องมันบินมาจากเมืองไทย
นี่นี่นี่เราจะไปที่รถนั้นนะ
อะไรเหรอ อะไรไม่รู้อ่ะ
เนี่ยก็จะเป็นรูปกระเป๋าแบ็คเกจ
นี่
วิดีโอ
ผ่านอย่างไร้กังวลนะคะ
เออ
ใครบอกว่าตมเกาหลีโหดไม่เพราะพวกเราเป็นเซเลบ
ไม่
ชิลค่ะจริงๆไม่มีอะไรเลย
เหมือนได้ fast pass ไงไม่รู้อะไม่ต้องต่อแถว
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ออกมาจากตม.ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังจะไปขึ้นรถแต่เมื่อกี้ค่ะมันมีช็อตเล็กน้อยที่พวกเราโชคดีมากจริงๆเนื่องจากเรากับเป็ดเห็นว่าเราไม่มีของต้องสำแดงใดทั้งสิ้นจึงไม่เขียนเอกสารใดๆทั้งสิ้นแต่เป๊ปกับชมพู่ค่ะเขียนเรียบร้อยเลยค่ะแล้วเมื่อกี้เราเอากระเป๋าขึ้นมาเป็นคู่ๆกันพอดีโชคดีมากเดินผ่านแบบด้วยความปลอดภัยเพราะว่ามีใบของเป๊ป
กำลังคิดอยู่ว่าแบบถ้าไม่มีบัตรแล้วเราจะรอดไหม
Wow.
Fantastic, baby.
ตอนนี้นะคะเราอยู่บน รถไฟสถานีอินชอน International Airport แล้วเราก็กำลังจะเดินทางไปฮงอิก University
สถานีฮงอิก
ใช่เออใช่ไปสถานีฮงอิก
เพื่อไป
University เพื่อไปที่ฮงอิก University ที่พักของเรา
ที่พักของเรา
Hey Backpacker ตอนนี้ทั้งคู่กำลังเก๊กอยู่อ้าวหายไปแล้วทั้งคู่กำลังเก๊กอยู่อุ้ย ค่ะไม่มีอะไร
고객 여러분께 안내 말씀드리겠습니다.
แล้วเราทำอะไรกันอยู่คะ
우리 열 차는 오전 7시 53분에
ไม่รู้เหมือนกันคือตอนนี้เนี่ย
서울로 가는 일반 열차입니 다.
คนก็คงมองอยู่
열차 용에 참고하 시기 바랍 니 다.
เฮ้ยกะเหรี่ยงพวกนี้มันทำอะไรกันอยู่ไม่เป็นไร
อะไร
ไม่เป็นไรเพราะเราไปหลายรอบแล้วเราไม่แคร์นะจุดนี้ไม่มีใครรู้จักเราค่ะ
เอ้ยหรือว่าอันนี้มันเป็น
อย่าได้แคร์ I don't care
คนอื่นเขารู้นะคนอื่นเขารู้นะคนอื่นเขารู้
ว่ารู้ว่า
โอ้
จริง ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่พักคือ Hey Backpacker 2ซึ่งผ่าน Backpack 1มาแล้วแต่ว่าเรายังหาไม่เจอนี่คือ โรงละครนันทาหรือเปล่า
ไม่เห็นมีป้ายเลย
นี่หรือเปล่า เออนี่ไง Hey Backpacker 2มา ดูแต่ละคนนะคะสภาพเป็นกะเหรี่ยงกระเป๋า ในที่สุด
โอ้ย
ถึงแล้วเว้ย
Everybody, are you ready to party? Get up, get up,
สวัสดีค่ะนี่คืออาหารมื้อแรกที่เกาหลีของเรา
แล้วมันมาตลาดไม่รู้เรียกว่าอะไรก็
อาหารมื้อแรกอันนี้เขาเรียกแนงมยอนอันนี้ก็คือบิบิมแนงมยอนอันนี้ก็คือ
คือบะหมี่หมดอ่ะ
คงกุกซูอันนี้ก็คือคงกุกซูไร
Yeah.
เอ๊ะทำไมเราถึงต้องพูดภาษาอังกฤษเดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้ก็คือ เดี๋ยวก่อนสิอันนี้คืออะไรนะอันนี้คืออะไรนะ
비빔국수.
บิบิมกุกซู
อุ้ย เสียงใครอะ
and this
물 밀 면.
โอ้โหนั่นดินั่นดิ
one is
밀면.
บิลมันมิลมัน เอาล่ะ
ยากหน่อย
เฮ้ยได้ยินเสียงใครปะเลย
มิลมัน ได้ยินเสียงใครเสียงใคร
เหมือนหล่อเลยอะ
ใครไม่รู้เสียงเราเอง
ต้องหล่อมากแน่เลยอ่ะ
แบบว่าสำเนียงเกาหลี
ตาเด้
Hello. Long time no see.
พี่ฮุนคิมเพื่อนฐานของเรานะคะบุกบึนมากเห็นไหมดูสิโอ้โห
ตอนนี้กำลังบึกบึนนะคะ
เป็นกล้ามโชว์กล้ามโชว์กล้าม
โชว์กล้ามโชว์กล้าม
I don't have it. I lost it in some days.
โอ้ย
Oh no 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 no.
เย้
I gotta work out soon.
it's time to eat we so hungry
ตอนนี้ก็ขอกินก่อนนะคะ เอาละค่ะนี่คือหลังจากกินเสร็จแล้วค่ะ
ถ่ายรูปฉันก็อุตส่าห์ยิ้มอ่ะ
และนี่คือหลังจากกินเสร็จแล้วนะคะ
กินไม่หมดอย่างแรง
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
นี่นะคะ ค่ะเรา
เฮ้ยคุณสัมภาษณ์อาหารเป็นไงบ้าง
โอ้โห ก่อนอื่นเลยค่ะ
นุ่นกิน นุ่น
เรากินที่อร่อยที่สุดแล้วนะเราว่าของเราอร่อยมากเลยนะ
คุณนุ่นกิน มูลเมลเมีย เอ้ย
มันเป็นซุปแบบกิมจิแล้วก็ใส่น้ำแข็งใสเข้าไปในนั้นด้วย
มันมีเมียน
เราแบบช็อกมากเอ้ยมีด้วยน้ำแข็งใสแต่ว่าเส้นปัญหาคือเส้นเคี้ยวเท่าไหร่มันก็ไม่หลุดออกจากกัน กินจนติดคอไปหมดแล้วเนี่ย จะอ้วก
แล้วเมื่อกี้ทำไมเราถึงต้องออกมาคะ
เพราะว่าคนรอเต็มเลยค่ะ
แล้วเขามาไล่
เขามาไล่เขาบอกเมื่อไหร่จะออก
โยนมาโยนบินมาอย่างรุนแรงด้วย
เออ ใช่ อ่ะสัมภาษณ์
ทำกระดาษทิชชู่ปลิวเลย หนุ่มล่ำมือคนข้างๆด้วย ไม่กล้าหันไปมองเลย
ดีมาก
ไม่ไหวจริงๆ น่ากลัวมาก
ชมพู่ทิชชู่ปลิว
อาหาร อาหารอร่อยไหมคะคุณเป็ด
พนังทิชชู่ปิว
เราว่านะ
รัด
ใช้ซีมีเกี๊ยวแล้วอร่อยกว่า ที่นี่มันเหมือนแบบบะหมี่ใส่ซอสเย็นตาโฟเย็นๆน่ะ แล้วก็ไม่มีเนื้อด้วยอ่ะ เย็นๆอ้าวเดินมารถ
โอ้ยเขาเปิดร้านแล้วชมพู
อาหารเป็นไงบ้างคะ
เออ
่
ก็อร่อยนะ แต่ว่า
คือ3,000
เผ็ด
เป็น feeling แบบอาหารเกาหลีอ่ะ
ว่าอร่อย
มีรสชาติอยู่ประมาณ คือเผ็ดแบบ
สำหรับหนูเนี่ยนะคะอาหารเนี่ย
ไปเถอะ ไป
เอิ่ม <laughs> มันเคี้ยวยากมากจริงๆเส้นแดงมยอนเนี่ย
เออแต่
เป็ดบอกว่าเป็ดจะขี้เป็น
ขี้ออกมาเป็นเส้นได้อะ
เส้นราเมง
ไหลเฟรด
คือเอาเป็นว่า
<laughs> ดูเลย บะหมี่มันจะไปทำอะไรข้างในท้องนะเป็ด
เต็มเต็ม10 มื้อนี้เราให้ประมาณ 6.5 พอ
ให้มา 6.5
เป็ด
เฮ้ยแกให้เยอะขนาด
เดี๋ยว
ควรกิน
นั้นเลยเหรอแค่5ก็พอแล้วจริงๆ
เดี๋ยวรอเนื้อย่างตอนเย็นๆแล้วกันโอเค
โหดมากอ่ะ
ที่คุณ โอ้เนี่ยถามที่คุณ
พี่ฮุน
You're coming.
How was your bean noodles?
จืด
อ่า
มาก ด้วย
But it was okay. I try to eat จืด Tasteless food these days.
แต่เราว่ามันไม่น่า จะ
I think I'm getting diabetes. Over.